ยูนนานเป็นแหล่งผลิตกาแฟที่ใหญ่ที่สุดของจีน และขณะนี้ราคาเมล็ดกาแฟในยูนนานพุ่งสูงขึ้น จากการขาดแคลนอุปทานกาแฟทั่วโลก เกษตรกรผู้ปลูกกาแฟในเมืองผูเอ๋อคาดว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้น จากราคากาแฟที่เพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อน ผู้ปลูกกาแฟบอกว่า
这这500棵树啊，
ปีนี้เริ่มขายเมล็ดกาแฟในราคาประมาณ
一直往上长，没有跌过，
30 บาทต่อกิโลกรัม
现在卖到10块钱一角。
และราคาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ราคากาแฟสูงถึงประมาณ 55 บาทต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่า
啊，这个放100吨吧。去年嘛卖得过16、17万个，今年想了这几次就给30万。
และคาดว่าปีนี้ ยอดขายน่าจะทะลุ 1,500,000 บาท ราคากาแฟที่พุ่งสูงขึ้นได้รับแรงหนุนจากความต้องการกาแฟที่เพิ่มขึ้น และทำให้ผู้ประกอบการต้องปรับกลยุทธ์การซื้อและขายกาแฟ
我们在12月
เจ้าของโรงงานแปรรูปกาแฟบอกว่า
我们才会进行采收、
ก่อนหน้านี้จะเริ่มซื้อเมล็ดกาแฟในเดือนธันวาคมแต่ตอนนี้เลื่อนเวลาซื้อเร็วขึ้น
采购，但今年我们采购的
1 เดือน กลยุทธ์ในปีนี้คือมีสต็อกไว้ 2 เท่าจากคำสั่งซื้อ
怕它到一个点了之后又掉价，
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
所以说我们今年的策略就是
ผูเอ๋อส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตกาแฟคุณภาพสูง
根据订。
อย่างการเก็บเกี่ยวเชอรี่แบบคัดเกรด ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการกาแฟพรีเมียมมากขึ้น ผูเอ๋อมีพื้นที่ปลูกกาแฟประมาณ 280,000ไร่คิดเป็นมากกว่า 50% ของการผลิตกาแฟทั้งหมดของจีน
根据当前的这个市场价格的一些分析呢，产值呢将突破100亿元。我们预计咖啡的
รองผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาอุตสาหกรรมชาและกาแฟผูเอ๋อคาดว่า
生豆产量呢在5.8 万吨左右，100亿元。
ปีนี้จะมีผลผลิตเมล็ดกาแฟของผูเอ๋อประมาณ 58,000 ตัน
这是我们种植咖啡以来最好的一年。
ซึ่งใกล้เคียงกับปีที่แล้ว และปีนี้เป็นปีที่ผู้ปลูกกาแฟทำกำไรได้มากที่สุดตั้งแต่เริ่มปลูกกาแฟ